นักเตะหมวดที่คอเกม FIFA Online สี่ อยากจะมีเอาไว้ในทีมก็คือพวกหมวด icon ที่เป็นนักเตะในตำนานที่ดูเหมือนว่าพวกเขามีไว้ในทีมเมื่อไรก็อุ่นหัวใจได้เมื่อนั้นหวดได้ทุกการแข่งขันว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม STORY จะมาแนะนำเรื่องราวของหกแข้ง icon รายใหม่ที่เหมาะกับสายบู๊ควรค่าแก่เอาเข้าทีมของคุณขอให้เปิดเจอกันนะครับเริ่มจากคนแรกคาร์ลอส อัลเบโต ชื่อนี้อาจจะไม่ได้เป็นชื่อที่แฟนบอลรุ่นใหม่คุ้นชื่อคุ้นหูกันมากเท่าไหร่นักแต่ทว่ายุคคลาสสิกต้องบอกว่านี่คือสุดยอดกองหลังจอมบุกในตำนานที่มีการเล่นที่โคตรจะดุดันบุกมันชิบหายประตูในตำนานก็คือการเติมขึ้นมายิงทีมชาติอิตาลีในนัดชิงบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่บราซิลได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เอาชนะทีมอาซูรีไปสี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งตัวของคาร์ลอส อัลเบโตคือกัปตันทีมของทีมชุดนั้นซึ่งนาคาร์ลอส อัลเบโตนะครับได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงเป็นกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลบราซิลมีความแข็งแกร่งดุดันเรียกได้ว่าถ้าใครชอบสายบู๊ก็ควรมีผู้ชายคนนี้ยืนคุมแผงหลังเป็นอย่างยิ่งครับคนที่สองเจนนาโร กาตูโซไอรถถังแห่งทัพอาซูรีชื่อนี้การันตีอยู่แล้วกับความเป็นสายบู๊แห่งวงการลูกหนังกาตูโซมีดีกรีมากมายกับการเล่นกับเอซีมิลานที่กวาดแชมป์มาเยอะแยะและที่สำคัญสุดก็คือได้แชมป์โลกกับทีมชาติอิตาลีเมื่อปี สองพันหก ซึ่งแน่นอนแหละครับว่ากาตูโซเป็นส่วนสำคัญสุดยอดของทีมหลายคนอาจจะจดจำเทคนิคอันสวยงามของอังเดรียเปโลแต่ทว่าเปโลจะเล่นไม่ได้ง่ายๆเลยหากว่าไม่มีตัวชนอย่างกาตูโซคอยช่วยเหลือเขาเป็นนักเตะที่พร้อมทำเพื่อทีมกับการวิ่งไล่แบบกัดไม่ปล่อยกาตูโซอาจจะไม่ได้มีสถิติการเล่นเกมรุกที่สวยหรูอะไรมากนักแต่ว่าหากคุณต้องการไล่บอลการประทะคู่แข่งอันสุดยอดซึ่งแน่นอนล่ะครับการมีผู้ชายคนนี้ในแดนกลางจะทำให้ทีมของคุณแน่นขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวคนที่สามแกรี่เนวิลในทีมแมนยูยุคเรืองเรืองนะครับผมแกรี่เนวิลอาจจะเป็นนักเตะที่โดนพูดถึงน้อยสุดเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ไม่ได้มีความหวือหวาไม่ใช่แบ็คเทคนิคที่ดีไม่ใช่แบ็คจอมบุกเติมเกมได้มั่นแต่ทว่าทุกคนต่างในทีมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแกรี่เนวิลนี่แหละครับเป็นคนที่ทีมขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเทคนิคเขาอาจจะไม่ดีแต่ว่ากระแทนที่ด้วยความใจสู้บู๊ทุกลูกแถมยังมีความเป็นผู้นำพร้อมบวกกับคู่แข่งที่มาหาเรื่องเขาเป็นฟันเฟืองสำคัญของความสำเร็จทัพปีศาจแดงอย่างแท้จริงเชื่อว่าจะแฟนผีแฟนหงหากเปิดเจอผู้ชายที่เป็น icon คนนี้อย่างไรก็ต้องเก็บเขาไว้ในทีมเพื่อยกระดับของทีมขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง คนที่สี่ปีเตอร์ชไมเคิลถ้าหากว่าเรานึกถึงผู้รักษาประตูสายบู๊สายโหดสักคนชื่อของปีเตอร์ชไมเคิลจะกลายเป็นชื่อแรกที่เรานึกถึงและเป็นเรื่องที่น่ายินดีตอนนี้ก็คือชไมเคิลเข้ามาเป็นตัวเลือกในโอกาสการเปิดเจอของหมวด icon เป็นที่เรียบร้อยถ้าหากว่าเปิดเจอบอกเลยครับมึงเก็บได้ยาวๆชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูที่มหัศจรรย์แม้ว่ารูปร่างจะสูงใหญ่แต่ดันมีความเร็วที่เหลือเชื่อปฏิกิริยากระสุดยอดและที่สำคัญนะครับการบู๊เข้าชนกับกองหน้าคู่แข่งทำให้เขาเป็นคนได้เปรียบเสมออย่างที่ดวลตัวต่อตัวสร้างความหวั่นเกรงให้กับคู่แข่งมาแล้วนักต่อนนัก คนที่ห้าไมเคิลเอสเซียงเอเซียงมีจุดขายเรื่องความแข็งแกร่งการวิ่งที่ไม่มีหมดเขาเป็นสัญลักษณ์ของนักฟุตบอลที่ฟิตที่สุดคนหนึ่งยามลงสนามไม่ว่าจะเจอคู่แข่งหน้าไหนเจอเขากวาดเรียบกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่ครั้งหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่เคยมีมาของทวีปแอฟริกาใต้เลยทีเดียวเอเซียงแจ้งเกิดกับโอลิมปิกลียงก่อนจะโด่งดังสุดๆกับเชลซีที่ทุ่มเงินคว้าตัวเขามาด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าโคตรแพงสำหรับนักเตะตำแหน่งกองกลางแต่ว่าเอเซียงก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าค่าตัวที่ทีมยอมจ่ายเป็นอะไรที่โคตรคุ้มทุกเพนนี่เพราะเขาก้าวเข้ามาเป็นกำลังหลักของทีมอย่างรวดเร็วและครบเครื่องทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแย่งบอลเลี้ยงบอลเข้าปะทะและที่สำคัญนะครับลูกยิงไกลเอเซียก็ถือว่าไม่ธรรมดาชายามิชัยกับการสอดขึ้นมาทำประตูได้บ่อยครั้งแน่นอนว่าถ้าหากคอ FIFA Online สี่ได้ตัวเอเซียเข้ามาร่วมทีมแล้วครับผมเตรียมเฮได้เลยล่ะครับคุณได้ของโคตรดีเข้าให้แล้วคนสุดท้ายฮิวโก้ซานเชสก่อนจะมี Ronaldo กับ Messi เจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดในลาลิก้าหนึ่งซีซั่นก็คือฮูโก้ซานเชสดาวยิงจอมตีลังกาชาวเม็กซิกันที่เคยยิงไป สามสิบแปด ประตูในซีซั่นเดียวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และเขาก็เป็นเหมือนคำตอบโจทย์ที่เรอัลมาดริดต้องการผู้ชายคนนี้มีส่วนสำคัญที่ช่วยเรอัลมาดริดนะครับคว้าแชมป์ลาลิก้า ห้า ปีซ้อนยิงรวมไปถึง สองร้อยแปด ประตูและก็เป็นดาวซัลโวระดับตำนานของสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งจุดเด่นของซานเชสนะครับนั่นคือเขาสามารถยิงประตูได้จากทุกจังหวะสถานการณ์ขนาดบอลโด่งๆแกก็ยังเทคตัวตีลังกายิงเข้าไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งซานเชสมีการจบสกอร์ที่เด็ดขาดเวลาอยู่ในกรอบเขตโทษดุจดังฉลามได้กลิ่นคาวเลือดแน่นอนว่าหากคุณเปิดเจอซานเชสก็บอกได้เลยนะครับว่ากองหลังคู่แข่งของคุณได้เจอกับฝันร้ายจากกองหน้าผู้นี้อย่างแน่นอนครับ